ได้ไหมเอ่ยพี่ฝากถึงหน่อยละกัน ฝากถึงบางอันอ่ะสองอันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ลงนิดนึง อันใหญ่เดี๋ยวบัง โอเคครับ อ่า ก่อนอื่นเลยถามถึงงานวันนี้ก่อนเป็นยังไงบ้าง
โอ้วันนี้ก็เป็นอีกงานหนึงที่ถือว่าเป็นงานเดินแบบที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เพราะว่าปกติผมเดินแบบอยู่แล้วแต่ว่างานนี้มันรวมเหมือนกับว่ารวมศิลปินวัยรุ่นที่เยอะมากๆเกือบทั้งวงการเลยมั้งเท่าที่ผมคิดนะแบบมันเยอะมากจริงๆก็หลายชีวิตมากๆที่มาเดินงานนี้ก็ทุกคนก็เต็มที่ตั้งใจแล้วก็ทำให้งานออกมาดีมากๆครับผม
รวมศิลปินสุดฮอตที่ยังไงก็ต้องมีเราด้วย
อ๋อ ฮอตหน้าใหม่ครับ หน้าใหม่หน้าใหม่ครับผม
ติดใจไหมคะติดใจงานแบบนี้ไหมคะ
ความจริงผมเดินอยู่ตลอดครับเดินแบบเวลามีงานเดินแบบก็เดินตลอดอย่างเดือนนี้ในอาทิตย์หน้าก็จะมี BIFW ก็จะมีผมมาเดินด้วย3วันเลยครับก็ความจริงชอบเดินแบบอยู่แล้ว
งานของเราที่จะถึงวันอาทิตย์นี้เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวถึงไหนแล้วคะ
อ๋อก็ตอนนี้ไอ้พวก ลำดับการในงานอะไรเรียบร้อยหมดตั้งนานแล้วครับตอนนี้ก็เหลือแค่รอเวลาวันที่11แล้วก็ไป enjoy สนุกปาร์ตี้ด้วยกันครับผมแค่นั้นเอง
เต็มที่100%แล้ว
เต็มที่ครับเต็มที่ครับรอวันอย่างเดียวตอนนี้อยากให้มันถึงวันมากๆจะได้แบบ สนุกให้เต็มที่อยากให้300คนนั้นเป็นวันที่เขาไม่มีทางลืม
ถ้าจะให้คุณฝาก300คนนั้นที่แบบเตรียมตัวให้เตรียมตัวแบบไหนยังไงมาคะ
ก็ยืดเส้นยืดสายกันมาให้ดีนะครับกินน้ำเยอะๆกินข้าวมาให้เต็มที่เพราะว่าที่งานเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้นเราจะสนุกกันอย่างเดียวครับผมแล้วก็ไม่ต้องวิ่งมาหาผมเดี๋ยวผมวิ่งไปหาเองครับผม
แต่ว่า300ที่นั่งเนี่ยคือใกล้ชิดเราแน่
ไม่มีที่นั่งครับ300ที่ยืนครับผม300ที่ยืนนะครับก็คือผมวิ่งไปหาเองทุกอย่างคือการใกล้ชิดเสมือนว่าไปกินเหล้ากับเพื่อน feel นั้นสนุกมากแน่นอนครับผม
ๆมีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้างไหมคะ
ไม่มี guest ครับ งานนี้ผมคนเดียวเท่านั้นก็คือเซิร์ฟแฟนๆเต็มที่เป็นงานที่ทำให้ผมรู้สึกว่าคือผมมันไม่อยากครับไม่รู้สึกว่ามันห่างไกลกับแฟนคลับมากอยากให้มันแบบเป็นบุคคลที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายๆผม ไม่อยากให้ตัวเองมัน untouchable ขนาดนั้นนะครับอยากให้ เขามองเราว่าเป็นแบบเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เติมเต็มซึ่งกันและกันแค่นั้นเอง
แล้วก็คนที่นอกเหนือจาก300ที่แบบไม่ได้อะทำไงดี
หน้างานครับผมหน้างานก็เดี๋ยวเลิกงานผมออกมาเจออยู่แล้วทุกคนผมบอกไว้แล้วพยายามหาอะไรให้ทำข้างนอกอยู่ก็คือสั่งเต็นท์มาให้2เต็นท์แล้วเต็นท์ใหญ่ๆเผื่อว่าฝนตกจะได้มีที่รอกันแล้วก็มีตู้สติ๊กเกอร์ให้ถ่ายรูปได้เล่นน่ารักน่ารักแล้วก็เดี๋ยวตอนเลิกงานก็ออกมารวมๆกันถ่ายรูปกันแล้วก็แวะทักทายกันครับผม
ใจดีขนาดนี้แบบแฟนคลับที่แบบทำอะไรให้เราประทับใจแบบไม่ลืม
ความจริงก็หลายคนนะที่เขาแบบซื้อของอะไรให้ผมอะไรเงี้ยเป็นของที่ผมแบบชอบอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้ซื้อเขาก็ซื้อให้ก็ต้องขอบคุณมากหลายคนที่ไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไรบางทีเขาแค่มาหาผมที่งานเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นการให้ผมที่ค่อนข้างเยอะมากเลยเพราะบางทีงานไกลมากรถติดฝนตกเขาก็ยังอุตส่าห์แบบว่าฝ่ามาหาผมหลายๆคนคือถึงงานก่อนผมอีกอะไรเงี้ยผมก็ขอบคุณเขามากๆเพราะว่าถ้าเขามาเยอะมันก็เหมือนเป็นกำลังใจเราเวลาทำงานเราเวลาเราเห็นคนมารอเราเราก็แบบใจฟูทำงานสนุกอะไรเงี้ยครับขอบคุณมากขอบคุณทุกคนมาก
งานเราเยอะขนาดนี้แบบแบ่งเวลาพักผ่อนยังไงบ้างคะ
ก็ เท่าที่ได้อะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเท่าที่ได้ก็จะพยายามแบบว่า enjoy กับชีวิตครับผมแล้วก็เรายังหนุ่มยังแน่นเนาะยังไหวก็ทำไปก่อน อุ้ยขอโทษ
โอเคเนาะฝาก ผลงาน ฝากถึงแฟนๆนะฝากการติดตามแล้วก็ฝากถึงแฟนๆที่แบบจะไม่ได้เจอเรา
อ๋อโอเคคนที่ไม่ได้บัตรแฟนมีตก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไปเจอกันนอกงานได้มีเดี๋ยวออกไปหาทุกคนแน่นอนแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีละครจะเริ่มถ่ายละครไม่ใช่ละครจะเริ่มถ่ายละครบางจงกระบี่นะครับ on air ปีหน้าเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้นแล้วก็ตามงานอีเวนต์อะไรกันก็มาหากันได้เสมอครับผมยินดีที่จะเจอมากๆทุกคนอยากเลิกงานก็คืออยากเดินขอบคุณทุกคนอยู่แล้วผมไปหาทุกคนแน่นอนไม่ต้องห่วงครับผมก็ขอบคุณกำลังใจที่ผ่านมาเสมอมาแล้วก็ขอให้เป็นอย่างนี้น่ารักกันต่อไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
น้องพูดไวมากเลย นี่แต่นะคะเป็นกล้องวิดีโอพูดไวมาก